พระราชกรณียกิจอันสำคัญยิ่งของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ อีกอย่างหนึ่งก็คือพระราชดำริที่พระองค์พยายามที่จะสร้างความมั่นคงทางด้านอาหารให้กับประสบนิกรชาวไทย จึงนำมาสู่การจัดตั้งโครงการฟาร์มตัวอย่าง อันเนื่องมาจากพระราชดำริทั่วทุกภาคของประเทศและสถานที่แห่งนี้นะคะ คือที่ตั้งของโครงการฟาร์มตัวอย่างในสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ป่าตาเขียวอำเภอปานาเละจังหวัดปัตตานีค่ะ วันนี้จะมีความสมบูรณ์ มีความมั่นคงในการสร้างความมั่นใจให้กับประสงค์นิกรชาวใต้อย่างไรบ้าง เราจะไปดูกิจกรรมข้างในกันเลยค่ะ ไปค่ะ
ข้าพเจ้าก็ขอให้คณะทำงาน ช่วยจัดตั้งฟาร์มตัวอย่างขึ้นในหลายอำเภอ เนื่องจากราษฎรได้มาปรับทุกข์ให้ข้าพเจ้าฟังว่าการทำมาหากินในปัจจุบัน ยากลำบากเหลือเกิน เพราะว่ามันไม่ค่อยจะปลอดภัย จะเดินทางไปทำมาค้าขาย รับจ้าง หรือกระทั่งไปกรีดยางในพื้นที่สวนยางของตัวเอง ซึ่งห่างจากบ้านไปเพียง สองสาม กิโลเมตร ก็ไม่ปลอดภัย เขาก็เลยไม่ไม่ไปไหน
กระแสพระราชดำรัสในสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถได้ทำให้คนไทยได้รับทราบถึงเส้นทางการทรงงานด้วยแนวพระราชดำริ การจัดตั้งโครงการฟาร์มตัวอย่างตามพระราชดำริในภาคใต้ กระจายไปตามพื้นที่เสี่ยงภัยในสามจังหวัดชายแดนใต้ ซึ่งก็รวมถึงโครงการฟาร์มตัวอย่างตามพระราชดำริพื้นที่ป่าตาเขียวอำเภอปานาเระจังหวัดปัตตานีแห่งนี้พระองค์ได้เสด็จพระราชดำเนินไปทรงติดตามผลการดำเนินงานฟาร์มตัวอย่างป่าตาเขียวทรงชื่นชมในผลการดำเนินงานเพื่อให้ฟาร์มตัวอย่างแห่งนี้ได้ทำหน้าที่เป็นแหล่งจ้างงานของชุมชนช่วยให้ราษฎรในพื้นที่มีรายได้เลี้ยงครอบครัวรวมทั้งเป็นแหล่งเรียนรู้การปลูกพืชผักปลอดสารพิษต่างๆการเลี้ยงสัตว์การทำประมงจากการลงมือปฏิบัติจริงโดยไม่มีข้อแม้ว่าจะเป็นใครหรือมีภูมิหลังอย่างไรขอเพียงเป็นคนในพื้นที่เท่านั้น จวบจนปัจจุบัน สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถก็ยังคงติดตามผลการดำเนินงานของโครงการฟาร์มตัวอย่างในพื้นที่ภาคใต้ทุกแห่ง โดยมีคณะทำงานประสานความร่วมมือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เป็นเสมือนตัวแทนในการสานต่อพระราชปณิธาน แม่สร้างลูกพัฒนาที่ฟาร์มตัวอย่างป่าตาเขียว และวันนี้ทุกกิจกรรมก็ได้เอื้อประโยชน์สุขตกถึงมือราษฎรของพระองค์
ทางในจังหวัดปัตตานีเนี่ย ก็จะมีฟาร์ม ที่ป่าตาเขียวเนี่ยนะครับซึ่งเกิดขึ้นจากที่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเนี่ยพระองค์ท่านเสด็จไปทรงเยี่ยมหลวงตาทองนะครับที่วัดสำเภาเชยเนี่ย แล้วหลวงพ่อท่านก็ขอพระราชทานความช่วยเหลือให้กับราษฎรซึ่งประสบปัญหาเรื่องความมั่นคงนะครับ แล้วก็เล่าถวายสมเด็จพระนางเจ้าเนี่ยว่า มีพื้นที่ที่ราษฎรเนี่ยไม่สามารถใช้ประโยชน์ได้เนื่องจากเป็นดินทรายก็มีการถวายพื้นที่เพื่อให้ทรงทำโครงการ ฟาร์มตัวอย่างขึ้น จากพื้นที่ที่เป็นทรายไม่สามารถใช้งานได้เนี่ยโครงการก็ได้เข้ามาปรับปรุง แล้วก็สามารถปลูก พืชผักไม้ผลอย่างได้ผลนั่นนะครับ
จากวันนั้นจนถึงวันนี้มากกว่า สิบ ปีแล้วนะคะ ที่ฟาร์มตัวอย่างตามพระราชดำริป่าตาเขียว อำเภอปานาเระ จังหวัดปัตตานี ได้ดำเนินการตามพระราชดำริ เพื่อเป็นแหล่งจ้างงานของชุมชน บนพื้นที่กว่า ห้าร้อย ไร่ เพื่อจัดทำกิจกรรมด้านการเกษตรกรรมที่เหมาะสม ทั้งการปลูกพืช เลี้ยงสัตว์ การประมง ได้รับความสำเร็จเป็นอย่างยิ่งเพราะมีการจ้างงานมากกว่า สามร้อย คน ผลิตอาหารที่ปลอดภัยทุกกิจกรรม โดยไม่ใช้สารเคมี เป็นต้นแบบเกษตรกรรมตามธรรมชาติ ตามแนวคิดเศรษฐกิจพอเพียง ลดต้นทุน เรียนรู้การผลิตที่เกื้อกูลธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมได้เป็นอย่างดี
ถ้าว่าเป็นเหมือนที่น้อยเนี่ยเราก็สามารถจะปลูกปลูกพริกปลูกมะเขือได้ร่วมกันได้เหมือนกันค่ะก็คือพื้นที่น้อยเราสามารถที่จะปลูกพริกได้หรืออย่างพริกเนี่ยปลูกเราสามารถแซมมะเขือก็ได้เหมือนกัน
ก็เมื่อก่อนอยู่บ้านก็ทำนาค่ะทำนาก็พอฟาร์มโครงการฟาร์มตัวอย่างเปิด ก็มาสมัครทำงานที่นี่ค่ะ ก็ดีขึ้นขึ้นมากค่ะ ถึงแม้ เราจะได้รายวันวันละร้อยห้าสิบแต่เราอยู่แบบพอเพียง เรากลับไปปลูกผักที่บ้านกินเอง แล้วก็เราซื้อผักในฟาร์ม โดยผักก็ปลอดสารพิษ ราคาก็ถูกกว่าตลาด
ในขณะเดียวกันฟาร์มตัวอย่างตามพระราชดำริป่าตาเขียวยังคงมุ่งมั่นอย่างเข้มแข็งเพื่อร่วมการสานต่อกิจกรรมงานทางด้านการอนุรักษ์ป่าไม้และสิ่งแวดล้อมโดยมีการอนุรักษ์พื้นที่ป่าธรรมชาติกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ไร่เสริมสร้างแนวทางตามพระราชดำริการปลูกต้นไม้ลงในใจของราษฎรด้วยการเข้ามามีส่วนร่วมในทุกขั้นตอนของการเพาะขยายพันธุ์ไม้ท้องถิ่นร่วมปลูกเสริมป่าธรรมชาติให้เป็นร่มเงาเพื่อให้สรรพสัตว์เช่นผึ้งและนกต่างๆได้อยู่อาศัยสร้างคุณค่าสายใยแห่งผืนป่าอาศัยพึ่งพาเกื้อกูลระหว่างคนสัตว์ป่าอย่างมีความสุข
มาเยี่ยมฟาร์มพวกเรานะคะ
การเวลาได้เดินทางมาถึงณวันนี้ได้เป็นที่ประจักษ์แล้วว่าในฐานะแม่ของแผ่นดินพระองค์นี้ทรงทุ่มเทวันเวลาทั้งพระชนชีพเพื่อบันดาลความอุดมสมบูรณ์พืชพันธุ์ธัญญาหารหวนคืนสู่พื้นที่ต่างๆพร้อมทรงสร้างความมั่นคงในชีวิตของราษฎรสะท้อนแนวพระราชดำริ ขาดทุนของฉันคือกำไรของแผ่นดินอย่างชัดเจน
ของข้าเจริญ
กว่า สิบ ปีนะคะเส้นทางแห่งการพัฒนาในองค์สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถพระองค์ไม่เพียงสร้างความมั่นคงทางด้านอาหารให้กับผืนแผ่นดินไทยแต่พระองค์ทรงสร้างความมั่นคงให้กับปวงประสบกนิกรชาวใต้ได้มีขวัญกำลังใจในการร่วมพัฒนาพื้นแผ่นดินใต้นี้ให้เป็นหนึ่งเดียวใต้ร่มพระบารมีจักรีวงศ์สวัสดีค่ะ